นะครับใกล้มาแล้วพิธีอธิษฐานจิตปลุกเสกสุดยอดวัตถุมงคลเมืองปาจีนอีกรุ่น นะทีมข่าวกองบรรณาธิการหนังสือพิมพ์คัมภีร์นิวนะโดยผมเนี่ยจะไปถ่ายทอดสดหรือไลฟ์สดให้ชมถึงบ้าน พระปิดตาหลังแบบหลวงปู่แก้วสุทธิยาโนพระคณาจารย์ชื่อดังสำนักสงฆ์ป่าสมุนไพรเขาไม้แก้วปาจีนบุรีนะครับกำหนดพิธีพุทธาเทวาภิเษกในวันที่ 15 ตุลาคมโดยก่อนหน้านั้นเนี่ยท่านได้เมตตาพรีมวลสารมอบให้จัดสร้างแล้วก็เป็นประธานกดพิมพ์พระด้วยตัวท่านเองมีชาวบ้านในพื้นที่ใกล้เคียงมาร่วมจองจำนวนมากสำหรับท่านที่จองยกลังพระปิดตาหลังแบบในทุกๆหนึ่งลังจะมีตั๋วแรกรายการผงใบลาน ลักดำปิดทองฝังประคำจีวร ในลุ้นในลังหนึ่งใบการันตีแน่ๆหนึ่งลังต่อลุ้นตั๋วหนึ่งใบสร้างเพียง73องค์เท่านั้นนะครับนี่คือพระปิดตาหลังแบบของหลวงปู่แก้วสุทธิยาโนนะครับมาดูนิดนึงนะรูปของหลวงปู่แก้วองค์นี้ครับ นะหลวงปู่แก้วองค์นี้ฮะนี่ฮะหลวงปู่แก้ว นะหลวงปู่แก้วนะครับส่วนพระปิดตานะครับพระปิดตา นี่ฮะพระปิดตาเป็นลักษณะอย่างนี้หลังแบบนะครับพระปิดตาหลังแบบเนี่ยฮะ นะปิดตาหลังแบบ นะครับนี่ นะใครที่สนใจก็นะสั่งจองกันได้หรือจะดูพิธีพุทธาเทวาภิเษกก่อน นะแล้วค่อยบูชากันนะไม่เป็นปัญหาถ้าท่านจะบูชาในลักษณะเอาไว้ใช้พุทธคุณนะฮะ แต่ถ้าท่านจะเอาไว้ใช้ในการที่เป็นพุทธพาณิชย์เอาไว้ นะเอาไว้สำหรับทำราคาเนี่ยผมว่าท่านต้องจองฮะนะต้องจองเพราะว่าช่วงจองกับช่วงหลังจองราคามันจะเปลี่ยนนะ ราคามันจะเปลี่ยนราคามันจะปรับนะครับแล้วก็เขาก็ขายกันนะราคาก็จะสูงขึ้นด้วยนั้นท่านก็ดูเอาเองแล้วกันนะครับว่านะท่านจะ ติดตามและชอบแบบไหน นะมางานนะงานบุญกันนิดนึงนะครับนะงานบุญนะก็จะใกล้จะถึงแล้วนะครับนะแล้วเราก็ต้องไปด้วยงานนี้ นะงานนี้ต้องไปด้วยนะครับเพราะว่าเราจะไปถ่ายทอดสดวันงานเตรียมตัวสำหรับศิษยานุศิษย์ขึ้นป้ายงานบุญใหญ่ประจำปี 2565 งานกฐินสามัคคีวันที่ 15-16 ตุลาคมณวัดสว่างธรรมารามบัวใหญ่นครราชสีมาเพื่อสมทบทุนสร้างพระพุทธรูปองค์ใหญ่โดยมีหลวงพ่อหม่อมอนุตตโลหรือหลวงพ่อหม่อมผีย่านพระเกจิอาจารย์ชื่อดังเจ้าวาดเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ครูสลาคุณาวุฒิเป็นประธานฝ่ายฆราวาสพลาดไม่ได้งานบุญกฐิน1 ปีมีครั้งมาร่วมเป็นเนื้อนาบุญกันนะครับสำหรับกฐินสร้างพระใหญ่นะใครอยากได้อานิสงส์ในการสร้างพระใหญ่ นะครับสร้างพระใหญ่นะครับเนี่ยฮะ อันนี้นะเขาเป็นลายเส้นนะครับนะจะสว่างไปนิดนึง นะลายเส้นนะครับนะถ้าใครอยากจะ นะร่วมบุญสร้างพระใหญ่ร่วมเนื้อนาบุญกับนะหลวงพ่อหม่อมก็เชิญได้เลยนะครับนะพี่ตุ๊กเข้ามาแล้วนะพี่ตุ๊กนะพี่ตุ๊กมณีรัตน์นะพี่ตุ๊กเข้ามาทีไรเนี่ยนะเราจะอุ่นใจกับนะยอดถูกใจที่พี่ตุ๊ก นะ ใส่เข้ามาให้สวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีครับ นะสวัสดีครับนะครับ คุณโทนี่นะช่างตัดผมคุณวิรุณพงศ์สวัสดีครับอาจารย์คุณสมานสวัสดีครับทางเพจหนังสือพิมพ์นะครับนะเพจหนังสือพิมพ์ นะเดี๋ยวเรามาไล่เรียงกันนะครับ นะก็รุ่นนี้นะรุ่นนี้เขามี นะมีวัตถุมงคลออกให้ได้ชมเนื้อกันอยู่นะครับเหรียญรวยตลอดหลวงปู่ศูนย์ นะวัดป่าอิสระธรรมอากาศอำนวย นะครับอันนี้นะหลวงปู่ศูนย์นะครับหลวงปู่ศูนย์ถ้าใครสนใจ นะวัตถุมงคลหลวงปู่ศูนย์นะครับสกลนครเนี่ย ก็สามารถจะสั่งจองได้สำหรับรุ่นนี้นะครับนะเหรียญรวยตลอดชื่อเขาดีนะ ชื่อเขาดีนะครับรวยตลอดนะรวยตลอดนี่รุ่นแบบนี้นะออกเป็นอย่างนี้นะครับรวยตลอดอะนะรวยตลอดนะครับนะถ้าใครสนใจนะเขามีหลายเนื้อ นะรวยตลอดเนี่ย นะเขามีอย่างรายการที่6เนี่ยเนื้อนวะหน้ากากเงินรายการที่7เนื้อน้ำพีนะเหล็กน้ำพีรายการที่8เนื้อตะกั่วหลังเรียบต่อ9รอบ นะเดี๋ยวนี้ option เขามีเยอะนะเหรียญเนี่ย นะเนื้อตะกั่วนะเมื่อเนื้อตะกั่วเนี่ยถ้าย้อนไปสมัยเมื่อก่อนเนี่ย เขาไม่ค่อยนะถ้าเก่าๆเลยบางทีเขาก็จะไม่ค่อยเล่นหานะแต่พอตอนหลังๆมาเนื้อตะกั่วลองพิมพ์เนี่ยเขาเล่นหากันเยอะทำไมถึงไม่ค่อยเล่นหาเนื้อตะกั่วเนื้อตะกั่วเนี่ยมันเป็นเนื้อที่นิ่ม เวลาปั๊มลองพิมพ์แล้วจะขึ้นนะ น่าจะขึ้นชัดเลยน่าจะเห็นรายละเอียดชัดแต่ว่าปัญหาก็คือว่าชำรุดง่าย นะชำรุดง่ายบี้ง่ายอะไรง่ายแบบนี้นะครับคือเนื้อเนี่ยจะนิ่มนะไม่ต่างอะไรกับเนื้อทองคำสักเท่าไหร่นะแต่จะนิ่มกว่าทองนะดูแล้วว่าจะนิ่มกว่าทองนี่ผมไม่รู้นะไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าแต่ตัวส่วนมากเนี่ยเขาจะใช้เป็นการลองพิมพ์นะปั๊มลองพิมพ์นะทดสอบพิมพ์อ่ะเพราะว่านะถ้าเป็นทดสอบนะทดสอบ พิมพ์นะเวลาปั๊มลงไปเนี่ยตะกั่วเนี่ยมันจะขึ้นคมชัดเลยแล้วพอตอนหลังเขาจะมีมาเปิดให้นะบูชานะตะกั่วลองพิมพ์เนี่ยนั้นถ้าตะกั่วเนี่ยนะครับท่านได้ไปท่านก็เก็บไว้ให้ดี นะอย่าไปโดนอย่าไปถูไปอะไรนะครับเพราะว่ามันทำให้นะสึกได้ง่ายนะตะกั่วนะเดี๋ยวนี้เขามีตะกั่วหลังเรียบนะครับต่อ9รอบแต่ตะกั่วเดี๋ยวนี้เนี่ยผมว่าเขาเนื้อเขาคงจะแข็งกว่าเมื่อก่อนนะเมื่อก่อนมันจะนิ่มกว่านี้นะเดี๋ยวนี้เนี่ยเนื้อ จะใสแล้วก็จะแข็งกว่านะสมัยก่อนมากนะพี่ตุ๊ก นะ 2K ฮะนะผมกรเองท้าวเวสสุวรรณวัดพุทธไทยสวรรค์เหนือดวงพลิกดวงอาจารย์โชติ น่าเก็บไหมครับนะฮะเก็บได้ครับนะเก็บได้นะครับถ้าท่านอยากจะเก็บนะครับนะเพราะว่า นะอาจารย์โชติเนี่ยวัดพุทธไทยสวรรค์ท่านก็มีชื่อเสียงอยู่นะครับนะมีชาวต่างประเทศก็เข้าไปนะเข้าไปกันเยอะนะครับนะชาวต่างประเทศแล้วก็เซียนพระชื่อดังเขาก็เข้าไป นะก็สามารถจะเก็บได้นะครับเก็บได้ฮะถ้าอยากจะเก็บนะก็ท่านก็ต้องดูว่านะท่านมีลู่ทางอะไรยังไงนะครับท่านเก็บจุดประสงค์ผมก็พูดย้ำอยู่เสมอทำไมผมต้องย้ำเพราะแฟนรายการผมมี2อย่าง แฟนรายการผมมี2อย่างก็คืออย่างหนึ่งนะเข้ามาดูแล้วก็เช่าวัตถุมงคลเพื่อ นะเพื่อเอาพุทธคุณเพื่อเอาเป็นที่ระลึกเพื่อเก็บสะสมแต่อีกกลุ่มหนึ่งถือว่ากลุ่มนี้ใหญ่มากมาดูรายการเพื่อจะดูทิศทางของวัตถุมงคลแล้วก็นะไปทำราคากันนะตัดเอาไปเป็นอาชีพนะก็คือดูแล้วก็ติดตามนะไปตัดกันคนละลังสองลังแล้วเอามาขายบวกนะได้เงินได้ทองอะไรแบบนี้นะครับเขาก็เล่นกันอย่างนั้นเยอะเหมือนกันก็ดูจากรายการนะบางทีเขาก็ไปเช่าที่วัดนะครับแล้วก็ไปเช่าจากกลุ่มต่างๆแล้วมีคนถามเข้ามาถามผมเนี่ยบอกว่าทำไมคัมภีร์นิวถึงไม่ลงในเรื่องของเบอร์โทรในเรื่องของนะการติดต่ออะไรแบบนี้นะครับผมบอกอย่างนี้นะว่า นะเบอร์โทรเนี่ยนะพอตอนหลังนะทางเพจทางเฟซอะไรเนี่ยเขาเริ่มจำกัดเรื่องของการติดต่อลักษณะอย่างนี้นะฮะเขาอยากจะให้ติดต่อโดยตรงกับทางเพจทางอะไรเองนะครับฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ท่านดูเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาไม่โทรกันแล้วอ่ะท่าน นะเขาไม่โทรกันแล้วเขา inbox พูดคุยกันแล้วนะท่านหาเอาเองนะฮะ ผมนำเสนอข่าวสารไปแล้วเนี่ยท่านหาเอาเองเลยว่าท่านจะไปบูชาที่ไหนนั้นท่านต้องคล่องตัวด้วยอ่ะไม่ใช่ว่าท่านจะมาเอาที่ผมที่เดียวเลยนะบางคนต่อว่าต่อขานด้วยนะลงข่าวอะไรที่หลังไม่ต้องเอามาลงหรอกลงแล้วสถานที่ติดต่อก็ไม่บอกแล้วจะไปติดต่อกันที่ไหนบูชากันที่ไหน เอา ท่านติดตามเนี่ยข่าววัตถุมงคลมันมีที่ผมที่เดียวที่ไหนเล่าแล้วเดี๋ยวนี้นะมันหาข้อมูลง่ายไม่ใช่หายากนั้นถ้าผมเอาอะไรมาป้อนท่านทั้งหมดเนี่ย นะมันจะกลายเป็นว่า นะกลายเป็นว่ามันบางอย่างเนี่ย มันกลายเป็นเหมือนการโฆษณาประชาสัมพันธ์โดยตรงเลยอ่ะมันไม่เป็นข่าวอ่ะ มันกลายเป็นการขายโดยตรงไปอ่ะ นั้นผมไม่อยากจะเน้นเรื่องว่าให้เราขายตรงกันเกินไปอ่ะนะครับไม่ใช่ลงข่าวแล้วนะพุ่งตรงไปมันเกินไปอ่ะนะครับเอาเป็นว่านะท่านอ่านท่านชื่นชอบท่านก็ไปดูตามศูนย์พระเครื่องต่างๆไปดูตามเพจต่างๆ